ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสนอ แผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาการงานอาชีพ สาม รหัสวิชา งองู สองสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง แผนการจัดการเรียนรู้ที่ ห้า เรื่อง ประดิษฐ์ดอกกุหลาบจากเกล็ดปลา เวลา หนึ่ง ชั่วโมง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ที่เสนอขั้นสูงในนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ด้วยโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายในการพัฒนาผลลัพธ์ที่คาดหวังครั้งนี้ ได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสอง โรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคาร อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ที่กำลังศึกษาในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามสิบห้า คน ซึ่งได้มาจากการสุ่มแบบแบ่งกลุ่ม โดยใช้ห้องเรียนเป็นหน่วยสุ่ม Cluster Random Sampling ผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวังของผู้เรียน จุดประสงค์การเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสนอ หนึ่ง ผู้เรียนสามารถอธิบายขั้นตอนการประดิษฐ์ดอกไม้จากเกล็ดปลา ตามขั้นตอนวิธีการที่ครูสาธิตได้ถูกต้อง เค ทู Understanding สอง ผู้เรียนสามารถประดิษฐ์ดอกไม้จากเกล็ดปลา ตามขั้นตอนวิธีการที่ครูสาธิตได้อย่างน้อยคนละหนึ่งดอก เอส ทรี Guide Response สาม ผู้เรียนสามารถประดิษฐ์ดอกไม้จากเกล็ดปลา และนำมาสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างน้อยกลุ่มละหนึ่งผลงาน เอส โฟร์ Mechanism สี่ ผู้เรียนสามารถปฏิบัติตามขั้นตอนการประดิษฐ์ดอกไม้จากเกล็ดปลา ด้วยความมีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มีความมุ่งมั่นในการทำงาน และมีความคิดสร้างสรรค์ เอ ทู Responding to Phenomena ข้าพเจ้า วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ตามหลักสูตรโรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วิเคราะห์ความรู้และประสบการณ์เดิมของผู้เรียน ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ กำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ให้สอดคล้อง เหมาะสมกับวัย และพัฒนาการของผู้เรียน ตลอดจนคำนึงถึงบริบทชุมชนที่โรงเรียนตั้งอยู่ และจุดแข็งของสถานศึกษา โดยได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง ในนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ด้วยโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน โดยใช้เทคนิคบันไดหกขั้น ในรายวิชาการงานอาชีพ สาม รหัสวิชา งองู สองสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนมีผลการปฏิบัติทั้งแบบรายกลุ่มและรายบุคคลอย่างเหมาะสม คุ้มค่า เป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และเกิดการเรียนรู้แบบนำตนเอง ดังรายละเอียดต่อไปนี้ ผลลัพธ์การเรียนรู้ด้านความรู้ Knowledge K จุดประสงค์การเรียนรู้ที่หนึ่ง ผู้เรียนสามารถอธิบายขั้นตอนการประดิษฐ์ดอกไม้จากเกล็ดปลา ตามขั้นตอนวิธีการที่ครูสาธิตได้ถูกต้อง เค ทู Understanding ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีสาธิตและให้ผู้เรียนทดสอบ เรื่องขั้นตอนประดิษฐ์ดอกไม้จากเกล็ดปลาจำนวน สิบ ข้อ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามจุดประสงค์นี้จะเห็นได้ว่าผู้เรียนสามารถอธิบายขั้นตอนและวิธีการประดิษฐ์ดอกไม้จากเกล็ดปลา ผ่านเกณฑ์การประเมินที่ระดับคะแนนร้อยละ เจ็ดสิบ จำนวน สามสิบ คน ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวน ห้า คน โดยมีระดับคะแนนที่สูงที่สุดคือ สิบ เก้า แปด คิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดสอง ยี่สิบสองจุดเก้า และ สามสิบสี่จุดสาม ตามลำดับ ทั้งนี้ผู้สอนได้มีการซ่อมเสริมและทดสอบนักเรียนกลุ่มที่มีผลการทดสอบไม่ผ่านอีกครั้ง จนมีผลการทดสอบผ่านเกณฑ์การประเมิน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ผลลัพธ์การเรียนรู้ด้านทักษะ กระบวนการ Skill S จุดประสงค์การเรียนรู้ที่สอง ผู้เรียนสามารถประดิษฐ์ดอกไม้จากเกล็ดปลา ตามขั้นตอนวิธีการที่ครูสาธิตได้อย่างน้อยคนละหนึ่งดอก เอส พี Guide Response จากผลงานผู้เรียนจะเห็นได้ว่า การประดิษฐ์ดอกกุหลาบจากเกล็ดปลาคนละหนึ่งดอก ผู้เรียนแต่ละคนสามารถประดิษฐ์ได้ตามจำนวนที่กำหนด แต่ความสามารถด้านความประณีตสวยงามมีความแตกต่างกัน ผู้สอนเพียงเป็นการฝึกการปฏิบัติตามขั้นตอน ขั้นประดิษฐ์ให้เกิดความเชี่ยวชาญ ได้มอบหมายเป็นภาระงานตลอดจนมีการติดตามให้คำแนะนำอยู่เสมอ จุดประสงค์การเรียนรู้ที่สาม ผู้เรียนสามารถประดิษฐ์ดอกไม้จากเกล็ดปลาและนำมาสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างน้อยกลุ่มละหนึ่งผลงาน เอส โฟร์ Mechanism ขั้นตอนนี้ ข้าพเจ้าได้มอบหมายเป็นภาระงานให้ผู้เรียนฝึกปฏิบัติให้เกิดความเชี่ยวชาญ แต่ละกลุ่มได้ประดิษฐ์ดอกไม้จากเกล็ดปลาและนำมาสร้างสรรค์ผลงานเป็นของใช้และของตกแต่ง ขั้นตอนนี้ข้าพเจ้าได้กำกับติดตามให้ความช่วยเหลือ ให้คำปรึกษากับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ และกำหนดให้ผู้เรียนนำเสนอผลงาน โดยการจัดแสดงนิทรรศการผลงานในเวทีต่อยอดองค์ความรู้ โดยเชิญคณะครูในโรงเรียนร่วมเป็นกรรมการประเมิน และต่อยอดองค์ความรู้ จากการดำเนินกิจกรรมในจุดประสงค์นี้ แสดงผลลัพธ์การเรียนรู้ได้ดังนี้ การประเมินด้านทักษะกระบวนการทั้ง ห้า ด้าน จำนวน ยี่สิบเอ็ด พฤติกรรมที่แสดงออกที่ผู้เรียนประเมินตนเอง เรียงจากคะแนนสูงสุด ได้แก่ การทำงานเป็นทีม กระบวนการแก้ไขปัญหา กระบวนการทำงาน การแสวงหาความรู้และทักษะการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ โดยมีคะแนนเฉลี่ย สองจุดแปดหนึ่ง สองจุดเจ็ดแปด สองจุดเจ็ดหก สองจุดเจ็ดห้า และ สองจุดเจ็ดสี่ เรียงตามลำดับ เมื่อเทียบกับเกณฑ์การประเมินผู้เรียนมีทักษะทั้ง ห้า ด้าน ในระดับคุณภาพ ระดับ สาม ดีมาก ผู้เรียนสามารถประดิษฐ์ดอกไม้จากเกล็ดปลา และนำมาสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างน้อยกลุ่มละหนึ่งผลงาน มีระดับคะแนนเฉลี่ย สิบเก้า สิบแปด และ สิบเจ็ด ระดับคุณภาพดีเยี่ยมจำนวน สาม กลุ่ม ดีมากจำนวน สอง กลุ่ม กลุ่มที่มีระดับคุณภาพดีเยี่ยมคือกลุ่มที่ สาม สี่ ห้า กลุ่มที่มีระดับคุณภาพดี คือกลุ่มที่ หนึ่ง สอง ทั้งนี้เนื่องจากผู้เรียนมีเวลาเหมาะสมในการประดิษฐ์ชิ้นงาน ได้รับการสนับสนุน และได้รับคำปรึกษาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง นอกจากนี้ ข้าพเจ้าได้ให้ผู้เรียนประเมินตนเอง ตามแบบฟอร์มการประเมินผลลัพธ์ด้านทักษะกระบวนการ ซึ่งมีพฤติกรรมที่แสดงออก ห้า ด้าน ได้แก่ กระบวนการทำงาน สี่ พฤติกรรม กระบวนการแสวงหาความรู้ ห้า พฤติกรรม กระบวนการแก้ไขปัญหา สี่ พฤติกรรม ทักษะการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ สี่ พฤติกรรม การทำงานเป็นทีม สี่ พฤติกรรม ผลลัพธ์ด้านทักษะกระบวนการของนักเรียนรายบุคคล เห็นได้ว่า ผู้เรียนมีระดับคุณภาพ สาม ดีมาก จำนวน ยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ผู้เรียนมีระดับคุณภาพ สอง ดี จำนวน สิบ คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหกศูนย์ ผลลัพธ์การเรียนรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม Attitude เอ จุดประสงค์การเรียนรู้ที่ สี่ ผู้เรียนสามารถปฏิบัติตามขั้นตอนการประดิษฐ์ดอกไม้จากเกล็ดปลา ด้วยความมีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มีความมุ่งมั่นในการทำงาน และมีความคิดสร้างสรรค์ A to responding to phenomenal ผลลัพธ์ด้านคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมทั้ง ห้า ด้าน จำนวน สิบแปด พฤติกรรม ที่แสดงออกที่ผู้เรียนประเมินตนเอง เรียงจากคะแนนเฉลี่ยสูงสุด ได้แก่ ความคิดสร้างสรรค์ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน ใฝ่เรียนรู้ และมีวินัย โดยมีค่าเฉลี่ย สองจุดเจ็ดส ง สองจุดเจ็ดศูนย์ สองจุดหกหก สองจุดหกสี่ และ สองจุดหกสอง เรียงตามลำดับ เมื่อเทียบกับเกณฑ์การประเมินผู้เรียนมีพฤติกรรมที่แสดงออกทั้ง ห้า ด้าน ในระดับคุณภาพ สาม ดีมาก ผลลัพธ์ด้านคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมของนักเรียนรายบุคคล เห็นได้ว่า ผู้เรียนมีระดับคุณภาพ สาม ดีมาก จำนวน ยี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ผู้เรียนมีระดับคุณภาพ สอง ดี จำนวน สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ ขอบพระคุณค่ะ